วันนี้เราอยู่ในเกมผักชีปะทะซอมบี้นี่เอง อันดับแรกวาง เราไม่ได้เจอกันนานมากช่างมันเถอะ เนี่ยผักชีปะทะซอมบี้ เนี่ย รอไปแป๊บนึง ระวังจะมีซอมบี้มังสวิรัติ นี่ไงเชี่ยนี่ เนี่ย แม่งมันจะไม่มาแดกสมองเรา แต่มันจะมาแดกพืชเนี่ย แม่งซอมบี้มังสวิรัติแม่งกินผักตอนแรกนึกว่ากินเจ กินเจกิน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 ตอนแรกตอนนี้มันตัวอะไรวะ มันซอมบี้มันมาแดกสมองหรือมันจะมาแดกพืชกันแน่เนี่ยวะไอ้เชี่ยช่างแม่งมาไฟออนเวฟนี่ไงผักชีปะทะซอมบี้นี่ด่านต่อไปอ่ะเลเวล2อ่ะด่านที่2ผักชีปะทะซอมบี้โอ้โหแม่งซอมบี้มังสวิรัติมาเพิ่มอุ้ยกูตายดีกว่าแม่งซอมบี้มังสวิรัติจะมาแดกพืชกูแม่งจะมากินเจบ้านกูมาดิไอ้เหี้ยมาดิมาดิแม่งมาดิมาดิจะมากินก็จะไม่บอกไอ้เหี้ยมังสวิรัติแม่งต้นผักชีเอาวางตอนนี้นี่เราก็วางตัวเงินตัวทองไปก่อนนะอ่ะเอาซอมบี้มังสวิรัติมาแล้วแม่งอ่ะผักชีทำไมผักชีมันยิงช้าจังวะอ่ะวางต้นเงินทองอีกรอบอีกตัวหนึ่งตัวทองไงอ่ะวางผักชีเพิ่มตัวเงินตัวทองอ่ะวางตัวเงินตัวทองเดี๋ยวเราเก็บเงินแป๊บนึงอ่ะต้นผักชีลูกพ่อยิงมันยิงมันเนี่ยต้นผักชีผักชีปะทะซอมบี้ ก็มาดิ ตอนนี้เรามีแค่สองตัวเอง เอาวางต้นเงินต้นทองเพิ่มอีก เก็บตังค์ วาง วางเพิ่ม ตอนนี้เราก็ขยายอาณาเขตแล้วนะ นี่ ตอนนี้มีหลายตัวแล้วนะ ไอ้ผักชี เอามาต้นเงินต้นทองกัน ตัวเงินทอง อ่ะ ต้นผักชีวางเพิ่มว่าต้นผักชี ผักชีทัสบี ผักชี ต้นเด็ด อ่ะ เฮ้ย ต้นอะไรวะ ต้นแอปเปิ้ล ได้ตัวแอปเปิ้ล อ่ะ นี่ อ่ะ แล้วต่อไป โอ้ยเหี้ยแม่งใส่กรวยจราจรมาซอมบี้กรวย ซอมบี้กรวยจราจร ซอมบี้จราจร คิดว่าจะอึดขึ้นเหรอ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิ อ่ะ เอาผักชีไปแดกซะ ผักชี ผักชีปะทะซอมบี้ ซอมบี้มังสวิรัติ ผักชี ผักชี ไม่ไหวเลยละ เดี๋ยววางต้นเงินต้นทองก่อน อ่ะ ผักชี เอาไป เอาผักชีไป อ่ะ ผักชี เมื่อจะยิงตายวะ อ่ะ อีกเลนนึง เอาต้นเงินต้นทองเพิ่ม ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอเค ตอนนี้ซอมบี้กรวยจราจรมันยังน่าจะยังไม่มานะ แม่งตอนแรกนะ นึกว่าไว้โบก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  อ่ะ มาแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บ เอาปะ เอาสองตัวมา มา ก็มาดิ มาแดกก็มาดิครับ มาดิ มาดิ ตัวเด็กดัดฟันก็มา ไอ้ซอมบี้ โอ้โห แม่งมาสองเลนเลยอะครับ มันนอน เอาผักชีไปเพิ่ม ผักชีปะทะซอมบี้ มันน่าจะไม่มาแดกสมองอะ แม่งจะมาแดกไอ้ผักชี ประมาณนั้นอะ ผักชีปะทะซอมบี้ มาดิ เนี่ย มีต้นผักชีเพิ่มแล้ว เอาไว้กินกับซุปเนี่ย ซุปเห็ดหลินจือไง อ่ะ ต้นถั่วดำ อ่ะ ได้ต้นถั่วดำมาแล้ว อ่ะ โอ้ my god โอ้ย เหี้ย แม่งมาห้าเลนเลย เราต้องจัดการมัน อ่ะ วางต้นเงินต้นทอง มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ จะมากี่ตัว จะมากี่ตัวก็ช่างแม่งอะ ก็มาดิครับ ก็มาเด ก็มาดิครับ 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 โอ้ มาอีกเลนแล้ว มาอีกเลนแล้ว เป็นนี่ไปแดกก่อนแล้วกัน อ่ะ ผักชี ผักชี ผักชีมาขาย ผักชี ผักชี มาเพิ่มแล้ว มาเพิ่มแล้ว เอาผักชีไปแดก นี่ ต้นถั่วดำ ก็มาดิครับ นี่ ก็มาดิครับ โอ้โห สภาพ ต้นถั่วดำ มีสภาพดูไม่รอดแล้ว อ่ะ โห เหี้ย แม่งมาสองเลน อย่างนี้ต้องตายเว้ย โอ้โห เอาอันนี้ไปแดกก่อนแล้วกัน อ่ะผักชี กว่าจะครบ3เลน ไม่กอด เพิ่มเงินเพิ่มเงิน มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับนอนนอนมาดิครับ เอาชิบหายไม่กด มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ โอเคตอนนี้เราก็รอ วางต้นผักชีเพิ่ม ผักชีลูกพ่อยิงไอ้ ซอมบี้หัวกลวยจราจร ยิง เออยิง ยิงยิง เออ ยิงยิงยิง โก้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  อ่ะ ยิง โอ้ ซอมบี้กลวยจราจร ไม่งั้น แม่ง แดกเอาแดกเอา มาแดกผักก็ไม่พอแม่ง มาแดกสมองมาแดกผักแน่เนี่ย โอ้โห ไอ้ซอมบี้หัวกลวยจราจรมันก็กากนะ แม่งไม่โหด ไอชิบหาย แม่ง มาดิ มาดิ มาดิมาดิ จะมาแดกผักชีก็ไม่บอก ผักชีลูกพ่อยิงมัน ยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมันให้ตายเลย ยิงอะไรก็ได้ยิงมันตาย ยิงมันตาย ได้จอบมาแล้ว โอ้โหเราได้พั่วมาแล้ว อ่ะ ด่านสุดท้าย อ่ะ เงียบ ขุด อุ้ย ขุด ขุด เออเชี่ยเนี่ย อีหิมชูดี มึงมาดิ มึงมาแดกผักกูตบหัวเบิร์ดแม่งเลย เอาเชี่ยนี่ไปแดกก็แล้วกัน จะมาเหรอ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อบัตตคำ แล้วก็ สวัสดีครับ โห ซอมบี้กลัวจราจรอึดมากๆ ต้องใช้สองตัว เอาชิบหาย มาดิครับ มาดิครับ ห้ามโดนเขตแดนใช่ไหม น่าจะห้ามโดนเขตแดน ก็มาดิครับ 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 มาเด้ เอ้า วางเพิ่ม ก็มาดิครับ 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 มาเพิ่มก็ไม่บอก มาดิครับ เอ็กบัตเตอร์แคม วางเพิ่ม วางเพิ่ม เอาเว็บใหญ่มาแล้ว มาเด้ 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 โอ้ย มาเยอะมากอะ มาแล้วไม่ไหววะ โห ซอมบี้มาเยอะมากอะ ด่านนี้ชนะไหมวะ ขี้หลังแล้ว อย่า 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 ชิบหายแล้ว เหลือซอมบี้หลายอีกสองตัว ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จกูแน่ อ้าว ชิบหายได้ต้นตุ่น เสร็จกูแน่ ได้ต้นไฟแดงไฟเขียว วิบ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  อ่ะ คลิปนี้จบกันแล้วนะ ต่อพาร์ท 2 บาย